ถ้าแแต่งตัวให้ช่วยๆ คนเอาเบิ่ง
เป็นไฟสวนมืดขึ้นเลยเนี่ยเนี่ย
โอ้ย เออ เอินช่วยเด้
ออกมางามดีพี่น้องโอ้
อืม เขาเนี่ยละคันเด้อก็ขาคอวายเอิงแหน่
เจ็ดสิบเอ็ดปี
อืมมันก็ออกจังซี่เนาะ
เออ
บ่เคยเห็นดอก
ที่นี่ก็ผมมีแนวทางมีหางกับ
สองหางเนาะ
สี่สี่หรือสองสอง
นี่ผู้หนึ่งกับผู้หนึ่ง
ศูนย์สองสองคือว่าบ่จัก
เขาออกงาน ถ้าหากว่าที่มีโชคมีลาภดีก็ขอให้รู้จักเป็นตนเป็นโตเด้อเด้อไว้บอก ถ้าเกิดหน้านี่ก็บ่เคยเห็นจักเทื่อดอกขอนพญานาคนี่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จังใดมาบังเกิดให้เห็น ก็จะเป็นโชคเป็นลาภอย่างดีเด้อ
มีจบมีใส่
อืม
เออคนใดเมื่อเนี่ยมากองตัวนี้เป็นสิ่งยังกระตาข่อยเห็นนี่
เรื่องแต่ว่าของไผของมันเนาะของไผของมัน
ครับครับพ่อใหญ่
ซื้อตลอดเจ้าของอยู่ตัวว่าเธอเสียตัวก็เจ้าของก็เห็นปีกายครับ ไป จ้า เห็นบทสองคู่เนาะ
ผู้ตัวผู้เดตัวหนึ่ง
คู่ บนบนท้ายกล่องเลยอย่ามันบังว่ามันได้เป็นคู่วะ
คู่เลยเนาะ สูดก้นพุ่น ปีนก้นมานี่นี่ตัวนี้สูด ไอ้มันเหมาะกับเฮ็ด ทำบุญให้เพิ่นก็แล้วดอกบ่มีหยังดอกคน
อืมครับ
ถึงว่าได้นิมนต์พระมาหั่น คูณเชียวเคยเจยหักมาทั้งบ้านหน้ากลางเออผมอยู่มาในทงหน้าทงนี้หลายหลายมือแล้วหลายทำความสะอาดมานี่ ก็บ่ปรากฏเห็นว่านี่ผมก็เลยมันมีสิ่งมันดลบันดาลใจ ในใจผมได้ทำความสะอาดมาถึงต้นเผาต้นนี้แล้วมาเห็น คือพญานาคสองหัวนี่ออกมาดูออกมา ไปเว้าให้พี่ให้น้องฟังพี่น้องแตกตื่นมาเต็มมา เชื่อเชื่อว่าอาจสิเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยปรึกษากับผู้ที่มาพี่น้องมานี่ว่าเฮ็ดจังไดพี่น้องเลยว่าหมดเถอะไปมนต์พระแล้วมาทำ อันนี้ผมก็เลยได้ไปมนต์พระมาทำพิธี เลยสังฆทานหยังอุทิศให้ เจ้าพาเจ้าเขาในนี่แหละบางคนก็มาเห็นเป็นตัวเลข ว่าหนึ่งสองห้านี่แหละ โอ้ยก็
ก่อไทยเนาะ ก่อไทยวะ
เอาหยังใส่ก็เอาใส่นี่เอาเก่า